อยากเกษียณเร็วและรอดนะไม่รู้สิ่งนี้ไม่ได้เลยนะคะ อันดับแรกก่อนเลยนะ ถ้าเกิดเราอยากเกษียณเร็วและรอดนะทุกคนนะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้นะจะเป็นการทำงานประจำหรือเป็นธุรกิจก็ตามแต่นะ จะมีรายได้ในรูปแบบที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยสองรูปแบบเท่านั้น คือรายได้แบบแรกเนี่ยคือแบบที่เป็นรายได้ที่เรียกว่า active income กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นรายได้ที่แบบที่เรียกว่าเป็น passive income ทุกคน active คืออะไร active คือรายได้ที่ วันนี้เนี่ยเราต้องใช้แรงของเรานะและใช้เวลาของเรา ในการแลกมาซึ่งตัวเงิน โอเคไหมคะ ส่วนรายได้แบบ passive หมายความว่าไง หมายความว่าเป็นรายได้ที่เขาเรียกว่าใช้ทรัพย์สิน ของเรานะคะ ทรัพย์สินของเรานะ หรือระบบนะในการสร้างเงินให้กับเรา หมายความว่าไง หมายความว่ารายได้แบบ active เนี่ยเราจะไม่สามารถหยุดทำงานได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดทำปุ๊บเงินจะหายไปทันทียกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราทำงานประจำนะคะ เราใช้แรงกับเวลาของเราแลกเงินมาทุก ๆ เดือนถูกไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดทำเงินเราเนี่ยเราลาออกจากงานเนี่ยเงินเราก็จะหายไปจริงนะทุกคน หรือถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเราอ่ะอีก active ในรูปแบบหนึ่งก็คืออ่ะเราเป็นเจ้าของร้านนะคะ เราเปิดร้านค้าทุกวันเลยเราขายของทุกวัน วันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เราหยุดทำหรือเราปิดร้านเนี่ยเงินเราก็หายเช่นเดียวกัน ถูกไหมคะ กับอีกรูปแบบหนึ่ง passive คือทรัพย์ใช้ทรัพย์สินหรือระบบเพื่อสร้างเงินยกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราสร้างคอนโด ขึ้นมาหนึ่งที่ใช่ไหมคอนโดเนี่ยนะมี6ห้องสมมติในคอนโดหนึ่งที่มี 6 ห้องนะ เราปล่อยเช่าเดือนละ20,000 บาท นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะเรามี 6 ห้องปล่อยเช่าเต็มทุกห้องเนี่ยเราจะได้เงินเข้ากระเป๋าเนี่ยเดือนละ 120,000 บาททุกคนคำถามคือ 120,000 บาทนี้ เรายังต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน 120,000 บาทไหมไม่ทุกคนเพราะอะไร เพราะว่าเราได้ค่าเช่าจาก 6 ห้องนี้ไง เขาจ่ายค่าเช่าให้เราทุกเดือนเพราะอะไร เพราะทรัพย์สินสร้างเงินให้เรา นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะรวยนะคะเร็วแล้วก็รอดด้วยนะคะแล้วเราสามารถเกษียณได้โดยที่เฮ้ยเราต้องรอดอะเราต้องไม่ตายอะเราต้องมีเงินใช้อะนั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยนะการหารายได้ช่องทางที่เป็น passive income เนี่ยอาจจะเป็นทางออกสำหรับเรานะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเกษียณได้เร็วขึ้นนะแล้วเราก็รอดด้วยนะลองนำไปใช้ดูนะทุกคนนะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์เป็นของตัวเองนะคะแต่ไม่มีทุนนะ ตรงนี้นะคะพอมีคอร์สสอนให้ฟรีนะคะ สามารถที่จะตามที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย